หนึ่งร้อย เมตร สิบสอง ปีหญิงรอบชิงชนะเลิศนะครับ ทางขวาสุดนะครับ ก็จะเป็นโรงเรียนวัดศรีดอกครับ โรงเรียนวัดเมธังกรวาสโรงเรียนอนุบาลแพร่ โรงเรียนบ้านบ่อแก้วครับ แล้วก็ยังมี
ลำดับต่อไปชมการแข่งขันในการวิ่ง
โรง
หนึ่งร้อย เมตร รุ่นอายุ สิบสอง ปีหญิง รอบชิงชนะเลิศ
รู้สึกจะมีโรงเรียนบ้านทุ่งโฮงเปล่าไม่แน่ใจครับ แล้วก็โรงเรียนบ้านแม่จัวนะครับ
ช่องวิ่งที่หนึ่ง โรงเรียนวัดศรีดอก ช่องวิ่งที่สองโรงเรียนบ้านห้วยไร่ ช่องวิ่งที่สามโรงเรียนวัดเมธังกรวาส ช่องวิ่งที่สี่โรงเรียนอนุบาลแพร่ ช่องวิ่งที่ห้าโรงเรียนบ้านบ่อแก้ว ช่องวิ่งที่หกโรงเรียนบ้านทุ่งโฮง ช่องวิ่งที่เจ็ดโรงเรียนบ้านห้วยขอน และช่องวิ่งที่แปดโรงเรียนบ้านแม่จัว
อ๋อเป็นโรงเรียนบ้านห้วยขอนนะครับ ไม่ใช่บกโป่งนะครับ บ้านห้วยขอนนะครับ ไปแล้ว ใครจะนำเอาละครับสูสีมากระหว่างอนุบาลแพร่กับเมธังครับ ยังไงครับจังหวะนี้ และเป็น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 เมธังครับ โอ้เมธังครับ
สูสี
เมธังกรวาสนะครับ ได้อันดับหนึ่งครับ อันดับสองเป็นอนุบาลแพร่ครับ ที่สามเป็นบ่อแก้วนะครับ โอ้โห น้องน้ำวุ้นครับไม่ธรรมดาจริงๆครับปกติน้องน้ำวุ้นนี่เป็นนักฟุตบอลอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นนักฟุตบอลนี่ต้องวิ่งเก่งอยู่แล้วครับ
ประเภทนี้นะครับในรอบสามการแข่ง